สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ฝนจะพาทำเมนูต้มจับฉ่าย เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ ที่สำคัญอุดมไปด้วยวิตามินและก็แคลเซียมสูง ทานได้ทุกเพศทุกวัยในครอบครัวเลยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มทำแม่ฝนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ฝนด้วยนะ ขั้นตอนแรกก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้า ก็จะมีกระเทียมสับแล้วก็ผักต่างๆแม่ฝนก็จะใช้กวางตุ้งแล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นผักกาดขาวก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะ มีหัวไชเท้าแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ ในส่วนของโปรตีนแม่ฝนก็จะใช้หมูสามชั้นประมาณ 700 กรัม แล้วก็เห็ดหอมแห้งค่ะ เอามาแช่น้ำแล้วก็หั่นครึ่งนะคะ เวลาต้มจะได้สวยๆ พอเปื่อยก็จะกินง่ายเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรอให้เหลืองใส่หมูลงไปได้เลย ทีนี้เราใช้ความร้อนอยู่ที่ไฟกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ พอหมูเราเริ่มหอม สีเริ่มเปลี่ยน ทีนี้เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการปรุงรสกันค่ะ การปรุงรสนะคะ แล้วแต่คนชอบสามารถปรับได้นะคะ ไม่ต้องตามแม่ฝนก็ได้ ก็จะมีซีอิ๊วขาว ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำสำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ หรือถ้าคนที่จะชอบสีเข้มๆก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะแล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไป หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทรายแดง หนึ่ง ช้อนชา ผงปรุงรสอีก หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราต้มจนเปื่อยเนี่ย ความหวานของผักก็จะออกมา ทำให้รสชาติของเรากลมกล่อมเอง หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ไปทีละอย่างนะ แม่ฝนใช้ ผักกวางตุ้ง แล้วก็กะหล่ำลงไปก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วยหัวไชเท้า ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้เพราะว่าด้วยปริมาณผักที่เยอะ แล้วก็น้องยังไม่สลดก็จะทำให้ใช้พื้นที่ในการผัดเยอะเหมือนกัน ถ้ากระทะเล็กเนี่ยจะลำบากนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอม แล้วก็ใบขึ้นช่ายค่ะ เท่านี้ก็ครบแล้วค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าผักจะสลด พอเวลาเราผัดไปเรื่อยๆ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำจะค่อยๆออกมาค่ะ จะคล้ายๆกับเราต้มเลยทีเดียว ไม่ต้องตกใจนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าผักของเราจะสลด หอมมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ เห็นไหมคะทุกคน ถ้าเป็นลักษณะเนี้ย เราก็พร้อมที่จะนำไปต้มได้แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ด้วยไฟอ่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปตั้งหม้อ แม่ฝนใช้หม้อเบอร์ สามสิบสอง ค่ะ ใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งของหม้อ เพราะว่าเราสามารถกะได้ละ เนื่องจากเราเห็นปริมาณผักในกระทะที่เราผัด ใส่ผักที่เราผัดไว้ลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะ เดี๋ยวจะกระเด็นโดนมือนะคะ เวลาใส่ลงไปแล้วก็จะมีวิธีการเทคนิคในการที่จะต้มจับฉ่ายให้เปื่อยไวๆ แม่ฝนจะมาบอกแบบไม่กักเลย ก็คือใช้ช้อนทานข้าวนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในหม้อ สามถึงสี่ คันนะคะ เพราะว่าความร้อนจะอยู่ในช้อนแล้วทำให้ ต้มจับฉ่ายของเรานั้นระอุไปด้วยความร้อนแล้วก็สุกไวนั่นเองค่ะทุกคน ปิดฝาหม้อเอาไว้ค่ะ ต้มด้วยไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง ลองชิมดูนะคะว่าน้ำซุปของเราใช้ได้หรือยัง ถ้าสมมติน้ำซุปของเราอ่อนเค็มก็สามารถเติมเกลือหรือน้ำปลาลงไปก็ได้ค่ะ แต่แม่ฝนเนี่ยชอบรสชาติอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานเล่นๆเนี่ยก็จะทานได้เยอะ ในส่วนของความหวาน ความหวานจากผักก็จะมีเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอยากเพิ่มหวานหน่อยก็สามารถใส่น้ำตาลกรวดไปสักก้อนเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วแต่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับต้มจับฉ่ายของเรา แม่ฝนก็ต้องขอขอบคุณการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของแม่ฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าถ้าใครอยากให้แม่ฝนทำเมนูอะไร ก็แจ้งมาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย